โอเคครับชาร์จเข้านะครับผม สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมแปมนะครับผมกสิพามาDIY นะครับผมกล่อง PowerBox นะครับผมในงบประมาณไม่เกิน 1,000 บาทนะครับผม ถามว่ากล่อง PowerBox เข้ามันสำคัญจังไหนนะครับสำคัญตรงกรณีที่ว่าเราไปแคมป์นะครับผมไปแคมปิ้งนะครับแล้วก็ในจุดที่เข้าไปตั้งกางเต็นท์นะบ่มีไฟฟ้านะครับผมอำนวยความสะดวกนะครับผมกล่อง PowerBox ก็จะมีบทบาทตัวนี้นะครับมาในการชาร์จโทรศัพท์มือถือหรือการเปิดพัดลมนะครับผม อุปกรณ์นะครับผมก็จะมีหนึ่งนะครับก็จะเป็น กล่องอเนกประสงค์นะครับผมตัวนี้ผมซื้อมาจากบิ๊กซีนะครับผม ตัวนี้ในราคา69 บาทนะครับตามจริงมันเป็นกล่องใสนะครับผมเป็นกล่องใสผมเลยเอาสีดำมาทาให้มันทึบนะครับ เพื่อจะดูดีขึ้นนะครับ ต่อมาเป็นซ็อกเก็ตนะครับผมตัวชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับผม5โวลต์ 2.1 แอมป์2ช่อง แล้วก็จะเป็นโวลต์มิเตอร์นะครับดูค่าแบตเตอรี่ แล้วก็ที่จุดบุหรี่นะครับผมไว้สำหรับเสียบพัดลมนะครับผมตัวนี้สั่ง Lazada มาในราคา 291 บาทนะครับผม ตัวนี้จะเป็นโมดูล charger นะครับผม DC to DC นะครับผมตัวนี้ผมจะเฮ็ดเป็นฟังก์ชันเดียวนะครับในการชาร์จแบตเตอรี่นะคือชาร์จจากแบตเตอรี่รถยนต์นะครับผมเสียบกับจุดบุหรี่รถยนต์นะครับผมเพื่อจะชาร์จแบตเตอรี่นะครับผมตัวนี้ผมสั่งมาในราคา 87 บาทนะครับผม Lazada เหมือนกันนะครับ ตัวต่อมาเป็นพระเอกเข้าผมแบตเตอรี่นะครับผมแบตแท่งนะครับ12โวลต์12 แอมป์นะครับผมตัวนี้2 มือ 3 มือนี้แคมปิ้งได้สบายๆนะครับผมแบตบ่มีเบิดนะครับ ตัวนี้ซื้อมาในราคา 440 บาทนะครับผมตัวนี้ก็สั่ง Lazada นะครับผม สี่อย่างรวมกันนี้เป็นราคารวมนะครับผมประมาณ 887 บาทนะครับผมยังไม่รวมส่งนะครับผมแต่รวมส่งก็อยู่ประมาณ 1,019 บาทนะครับผมโอเคครับ ในการประกอบนะครับการประกอบจะเป็นยังไงนะครับผม ผมก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับผมกดติดตามช่องให้น้ำนะครับผมโอเคครับประกอบกันเลยครับ ครับในขั้นตอนนี้ผมก็จะเอาหางปลานะครับผมต่อกับสายไฟนะครับผม เพื่อจะเอาไปเสียบกับแบตเตอรี่นะครับผมหางปลาเสียบกับแบตเตอรี่นะครับผม ปอกสายแล้วก็ต่อเข้าไป นี่ก็เจ้าครีมหนีบนะครับ ครับเรียบร้อยครับ เห็นทั้งสองข้างนะครับผมทั้งโคบวกโครบ ครับผมนี่ผมก็ได้ถอดชุดอุปกรณ์ออกแล้วนะครับเพราะซ็อกเก็ตตัวนี้ผมเอานะครับผมเพราะว่าผมเอามาติดไว้นี่แล้วผมก็จะมาเจาะฝากล้องแล้วก็จะยืดนะครับผม โอเคครับเริ่ม mark เลยครับ
My sign is final. My hands are cold.
And I'm on my knees looking for the answer.
ครับเนื่องจากผมบ่มีสว่านนะครับผมก็จะใส่หัวแรงนะครับผมเพื่อเป็นการเจาะน้ำร่องแล้วก็ใช้คัตเตอร์กรีดนะครับผมโอเคครับลุยเลยครับ
Pay my respects to grace and virtue, send my condolences to good. Give my regards to soul and romance. They always did the best they could. And so long to devotion, it taught me everything I know. Wave goodbye, wish me well. You gotta let me know, are we human?
ครับผมหลังจาก ที่เจาะเสร็จแล้วนะครับผมก็จะเอา ซ็อกเก็ตชาร์จนะครับมาประกอบเข้ากับฝากล่องอเนกประสงค์ครับผมกล่อง power box นะครับ ตัวนี้ผมเอาไว้นะครับผมยังใช้อยู่นะครับเพื่อความสวยงามนะครับมันจะออกมาประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นที่เสียบชาร์จ โทรศัพท์นะครับเข้าไป โวลต์มิเตอร์นะครับ แล้วก็เป็นที่จุดบุหรี่นะครับผม โอเคครับ ประมาณนี้
Let me know if your heart's still beating. Are we human?
อันนี้ก็ไล่ตามขั้วเลยนะครับลบใส่ลบสีดำนะครับใส่ลบ
My sign is vital. My hands are cold. And I'm on
ส่วนสีแดงก็ใส่ขั้วบวกนะครับ
for the answer. Are we human? Or are we
เรียบร้อยครับผม จะออกมาประมาณนี้นะครับผมฝากล่อง power box สวยงามครับ ครับผมส่วนของแบตเตอรี่นะครับผมจะใช้กาว รถไฟนะครับผมติด แปะๆเพื่อไม่ให้ แบต เคลื่อนออกจาก ตำแหน่งนะครับผม ใส่กาวถ้าไว้มันเคลื่อนนะครับผมย่ำได้ยกไปหันปานีนะครับผม ประมาณนี้ นะครับ ใส่ไว้ มุมไหนมุมหนึ่ง
There is freedom without. Try to catch the lodge
ผมจะใส่ไปมุมเมื่อกี้นะครับผม โอเคครับ
There's a battle ahead.
ครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นตัวติดตัวโมดูลนะครับผมโมดูลชาร์จนะครับ ไว้ชาร์จแบตเตอรี่นะครับผม ตัวนี้ DC to DC ครับไว้เสียบกับจุดบุหรี่รถยนต์นะครับชาร์จแบตเตอรี่แล้วตัวนี้ผมจะใส่กาวนะครับกาวลนไฟนะครับติดลงกับแบตเลยนะครับผมง่ายๆนะครับ
Hey now, when the world comes in, they come, they come.
ครับผมหลังจากติดโมดูลกับแบตเตอรี่แล้วครับผมก็จะเอาตัวชาร์จจุดบุหรี่รถยนต์นะครับผมมาต่อสายเข้าไปในตัวของ Input นะครับผมตัวนี้ก็จะแบ่งขั้วไว้เรียบร้อยนะครับผมจะเป็นขั้วบวกแล้วก็ลบนะครับตัวนี้ผม เป็นสายไฟ เหล็กนะครับผมซึ่งที่มีแถบดำที่ผมเข้าใจว่าเป็นขั้วลบนะครับผมอันนี้คือตามที่ผมเข้าใจนะครับ ก็คือแถบดำเป็นขั้วลบนะครับโอเคครับต่อเลยครับ ตัวนี้ส่วนของ output นะครับผมก็เป็นสายไฟเล็กเหมือนกันนะครับฝั่งนี้ไว้ต่อกับขั้วบวกลบของแบตเตอรี่นะครับผมตัวนี้ก็เข้ากับ ตัวโมดูลชาร์จนะครับ ครับผมหลังจากต่อโมดูลนะครับผมต่อสายเรียบร้อยนะครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ต่อเข้ากับแบตนะครับผม เบื้องต้นจะมาทดสอบโมดูลนะครับว่าไฟแรงดัน Input กับ Output นะครับผมตอนนี้ผมจะปรับ Output เป็น 12 โวลต์นะครับเพื่อชาร์จกับแบตเตอรี่นะครับผมก็ได้บ้านได้ต่อนะครับ เราตอนนี้จะใช้แบตตัวนี้นะครับแบตตัว power box ห้องนี้ test นะครับผม test โมดูลนะครับเปิดไฟครับ โอเคครับ ตอนนี้แรงดัน output นะครับอยู่ที่ 1.2 โวลต์นะครับผมจะปรับให้มันเป็น 12 โวลต์นะครับผม โดยที่การปรับตรงนี้นะครับหมุน ตามเข็มนาฬิกาเพิ่มแรงดันนะครับผมทวนเข็มลดแรงดันนะครับผม โอเคครับปรับไปที่ 12 โวลต์นะครับโอเคครับตามเข็มแรงดันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ปรับไปที่ 12 โวลต์นะครับผม แล้วตัวนี้เราค่อยไปปรับจูนกับ แบตเตอรี่รถยนต์เราอีกทีนึงนะครับ ในกรณีที่เราเอาไปเสียบ กับแบตรถยนต์เพราะว่าเราต้องปรับให้มันสถานะนะครับ สถานะอันนี้ 12 โวลต์นะครับผมตัวนี้คือผมจะปรับไปประมาณนี้ก่อนนะครับผมเพื่อสาธิตเบื้องต้น ก็จะเป็นตัวนี้ output ตัวนี้จะออกมา 12 โวลต์แล้วนะครับแล้วเราก็จะเอาสายฝั่งนี้นะครับผมต่อเข้าบวกลบกับแบตเตอรี่นะครับ ต่อเข้าบวกลบกับแบตเตอรี่ในส่วนของ ทางเส้นนี้ก็ไปต่อเสียบกับจุดบุหรี่รถยนต์นะครับผมเพื่อจะชาร์จแบตเตอรี่ พี่น้องก็จะเห็นไฟสีเขียวนี่นะครับผมว่าสีเขียวนะครับเราจะไปปรับให้มันเป็นสีฟ้านะครับผมในกรณีที่เราไปเสียบกับรถยนต์ปรับเป็นสีฟ้าคือสถานะของการชาร์จแบตเตอรี่นะครับผมหลังจากไฟเต็มมันก็จะกลับมาเป็นสีเขียวอีกรอบหนึ่ง โอเคครับผม ตอนนี้เสร็จสิ้นสำหรับการติดโมดูลครับ สายชาร์จก็ม้วนเก็บไว้ด้านข้างเลยนะครับด้านข้างกล่องเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ปิดกล่องแล้วก็เราจะไป test กล่องในการชาร์จโทรศัพท์แล้วก็เปิดพัดลมลองดูนะครับโอเคครับ ไปเลย เสร็จแล้วนะครับ power box ในงบประมาณไม่เกิน 1,000 บาทนะครับผมขนาด 12 โวลต์ 12 แอมป์นะครับผม แล้วต่อไปเราจะมา test กล่อง power box ของเรานะครับโอเคครับเปิดสวิตช์ไฟขึ้นมาครับผม โวลต์มิเตอร์โชว์ที่ 12.8 โวลต์นะครับผม ขั้นตอนแรกเรามาชาร์จโทรศัพท์มือถือครับ 5 โวลต์ 2.1 แอมป์ 2 ช่อง นะครับ ชาร์จแบตครับ โอเคครับชาร์จเข้านะครับผม โอเคชาร์จเข้าปกติ ต่อไปเสียบพัดลมครับผม พัดลม เสียบแล้วเปิดครับ ใช้งานได้นะครับผม พัดลม2ระดับนะครับผม อันนี้เปิดพัดลมเบอร์2นะครับผม เบอร์2เปิดได้แรงนะครับผมไฟลดเหลือ 12.5 โวลต์นะครับผม โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม PowerBox 12 โวลต์ 12 แอมป์ในงบประมาณไม่เกิน 1,000 บาทนะครับผมไว้สำหรับแคมปิ้งนะครับผม โอเคขอบคุณทุกการรับชมครับขอบคุณมากครับ